เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 86 นะที่หลวงพี่มาที่ ทะเลพังงานะซึ่งมีความงดงาม มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวนะ ก็ไม่อยากให้พวกเราที่จะพลาด ได้เห็น ความงดงามของท้องทะเลแห่งนี้นะ ซึ่ง มี น้ำทะเลที่ นิ่งสนิท มี บรรยากาศที่ เงียบสงบ นะเหมาะแก่การเจริญภาวนาเป็นอย่างยิ่ง นะ ซึ่ง ที่นี่ก็ถือว่าเป็น ความงดงามตามธรรมชาติที่แท้จริง ซึ่งถ้าหากว่าเราได้ พิจารณาดูแล้วเราก็จะเห็นได้ว่า ความงดงามตามธรรมชาติที่ มนุษย์ได้ พบได้เห็นนะ จาก ของขวัญอันงดงาม ของธรรมชาตินะที่เราได้ เห็นอยู่ในขณะนี้นะที่มี เกาะเล็กเกาะน้อยนะจำนวนถึงประมาณ มองด้วยสายตาก็ 30-40 เกาะนะ แต่ว่า แต่ละเกาะนั้นนะก็จะมีความ ผิดแผกแตกต่างเล็กใหญ่ แตกต่างกันไป นะ ไม่มีเกาะไหนที่เท่ากันหรือเหมือนกันเลยแม้แต่เกาะเดียวถ้ามองด้วยสายตาที่นับดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4 35 36 37 40ประมาณ45เกาะเท่าที่เห็นเนี่ยนะมันก็เป็นความ สวยงามตามธรรมชาติซึ่ง พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า มนุษย์นั้นเนี่ยเป็นประกอบไปด้วยขันธ์ห้านะ ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่นะคือดินน้ำลมไฟขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ รูปก็เป็นเรื่องของกาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นเรื่องของ จิตนะที่เรานั้นเนี่ยพึงจะต้อง รักษากายและรักษาจิตของเราให้ดีให้มีความสมดุลซึ่งกันและกัน การได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับความเงียบสงบนะ อยู่กับท้องทะเลอยู่กับขุนเขาหรือแม้แต่ป่าไม้ก็ตามเนี่ย ก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสงบนะเหมือนกับที่เราได้เห็น ผืนทะเลที่แบบว่ามีความนิ่งนะมีความนิ่งเห็นเงาของเกาะแก่งต่างๆนะได้ชัดเจนสวยงามนะก็ หลวงพี่ก็มองว่าที่นี่ ไม่ได้แพ้ที่ใดในโลกเลยนะหมายว่าวิวที่นี่นะ ถึงแม้ว่าจะมีอ่าวในต่างประเทศดังๆอ่าวฮาลองเบย์อะไรพวกนี้เนี่ยแต่ว่าถ้ามาเจอที่นี่ซึ่งน่าจะเป็นที่ที่ค้นพบได้ไม่นานในประเทศไทย ถึงที่ว่าไม่แพ้ที่ไหนในโลกนะเท่าที่ได้เคยไปมาไม่ว่าจะเป็นการ ไปล่องแม่น้ำยางซีเกียงไปดูขุนเขาที่ กุ้ยหลินหรืออะไรต่างๆนะแต่ว่าที่นี่นี้แบบเป็นธรรมะจัดสรรนะธรรมะจัดสรรให้ได้มาได้ชม ได้มาเห็นซึ่งเขาก็บอกว่าแต่ก่อนนี้ที่นี่ก็เป็น สวนยางนะบริเวณนี้ก็จะเป็นภูเขาของสวนยางแต่ว่า ตอนนี้ก็มีผู้ค้นพบนะ วิวธรรมชาติแห่งนี้ก็เลยแบบว่า ทำให้เป็นสถานที่ ที่แบบว่าเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจนะเพราะว่ามีความ สวยงามไม่แพ้ ที่ใดในโลกนะก็มาทางภาคใต้นะได้เห็นทั้งอ่าวได้เห็นทั้ง เกาะได้เห็นทั้งหาดนะคือลักษณะของหาด ถ้าเป็นอ่าวนะอย่างพวกอ่าวอย่างที่หลวงพี่ผ่านมาตั้งแต่อ่าว อะไรอ่าวประจวบอ่าวน้อยอ่าวมะนาวนะที่ประจวบคีรีขันธ์ลักษณะของอ่าวจะเป็นการโค้งนะเป็นการโค้งเว้าเข้าไปนะโค้งเว้าเข้าไปในแต่ละโค้งนะหรืออ่าวไทยนะก็เป็นความเป็นลักษณะของผืนดินที่โค้ง อุ้มน้ำ ไว้โดยรอบแต่ถ้าหากเป็นหาดนะหาดทรายก็ จะเป็น ลักษณะของ แนวขนานนะแนวขนานกับพื้นดินเป็น ด้านแบบมองตรงๆเป็นหน้ากว้างนะไม่ได้เป็นมีรอยโค้งแล้วหาดนั้นก็จะมี น้ำขึ้นลงซึ่งแบบว่าพอน้ำลงเนี่ยมันก็จะเป็นหาดทรายที่แบบว่าแต่ละที่ก็มี ขาวบ้างดำบ้างแล้วแต่นะหม่นบ้างแต่ว่าที่ เกาะเสม็ดเกาะแก้วพิสดารเนี่ยนะ ในวรรณคดีเนี่ยก็เป็นเกาะที่แบบมีทรายที่ขาวละเอียดหรือแม้แต่เกาะหลีเป๊ะ นะเกาะหลีเป๊ะที่ อยู่ลงใต้ไปอีกนะแต่หลวงพี่คงไม่ได้ไปที่นั่นนะ ก็เป็นหาดทรายขาวนะ ก็ แต่ถ้าหากว่าเป็นแถบ ชายทะเลทาง สมุทรสาครสมุทรสงครามอันนั้นจะเป็นดินเลนนะดินโคลนจะไม่เป็นหาดทรายนะน้ำก็ค่อนข้างจะขุ่นนะไม่เหมือนกับหาดทรายทางชะอำนะหรือว่าทางพัทยาซึ่งอยู่ในส่วนของอ่าวไทย นะ แต่หาดทรายทางด้านของเกาะพีพีทาง ทะเลอันดามันทางภูเก็ตกระบี่พังงานี้จะเป็นหาดทรายที่ขาวแล้วก็ สวยน้ำทะเลก็จะใสได้มากกว่าเพราะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นทะเลเหมือนกัน เป็นทะเลที่เหมือนกันเป็นน้ำทะเลเหมือนกันแต่ว่าก็ใสไม่เหมือนกันก็เหมือนกับ นิสัยของคนของพี่น้องนะในสัมมาทิฏฐินะในมรรคข้อที่หนึ่งที่ว่าทุกคนนั้นเนี่ยก็มีความผิดแผกแตกต่างกันไปในอุปนิสัยของแต่ละคน นะหรือแม้แต่ขุนเขาเกาะต่างๆ45เกาะเท่าที่เห็นด้วยสายตาเนี่ยก็ไม่เท่ากันเล็กบ้างใหญ่บ้างนะแตกต่างกันไปเนี่ยสวยบ้างไม่สวยบ้างแต่ก็สวยด้วยธรรมชาตินะในแต่ละเกาะ นะก็เหมือนกับบุญกรรมที่เราได้กระทำมานะที่เราได้กระทำมา ในอดีตชาติชาตินี้เราก็อาจจะเกิดมาหล่อเกิดมาสวยหรืออาจจะเกิดมาไม่หล่อไม่สวยนะ แต่ว่าถ้าจิตใจดีนะจิตใจดีมีเมตตามีน้ำใจก็เป็นคนมีเสน่ห์ได้ ตรงกันข้ามคนที่หน้าตาดีแต่กลับเป็นคนแล้งน้ำใจอันนั้นกลับไม่มีเสน่ห์พระเจ้าก็จะตรัสสรรเสริญคนที่มีเมตตานะว่าอานิสงส์ความเมตตานั้นเนี่ยหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะเพราะว่าคนที่มีเมตตานั้นเนี่ยเมตตาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธนะโกรธยากคนที่ไม่มีเมตตาจะโกรธง่ายโกรธแล้วก็ดับยากนะแต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีเมตตาเนี่ยบางทีโกรธนะ โกรธแล้วก็ดับได้ด้วยเมตตาโกรธนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นนักบวชก็โกรธได้อย่างองค์ดาไลลามะมีผู้ ทูลถามองค์ดาไลลามะว่าการที่ จีนมา ลุกลามทิเบตเนี่ยท่านโกรธไหม ดาไลลามะก็ตรัสว่าโกรธสิโกรธแต่ไม่เกลียดเขาอะไรเงี้ยนะก็เป็นเรื่องของความมีเมตตานะ เพราะนั้นวันนี้ก็แบบได้ให้พวกเราได้เห็นนะในธรรมชาติที่แบบหลวงพี่ก็บอกตรงว่าแทบจะไม่ค่อยเคยเห็นสถานที่ที่แบบว่า ซุกซ่อนอยู่ในประเทศไทยที่มีความ งดงามแบบนี้นะ ก็ แล้วเป็นความเงียบสงบนะที่ไม่มีผู้คนนะเหมาะกับการเจริญภาวนาอย่างมากเลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมะจัดสรรให้ได้มีโอกาส ได้มาที่นี่นะเมื่อวานนี้ไปที่ วัดฉลองไปไหว้หลวงพ่อแช่มนะไปไหว้หลวงพ่อแช่ม ก็ นักท่องเที่ยวก็จะเป็นคนต่างประเทศเยอะ แม้แต่ชาวอิสราเอลนะก็ ยังมาคนจีนโปแลนด์อะไรต่างๆหลายๆประเทศมา เพราะอย่างอิสราเอลนี่ก็น่านับถือเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่แบบต้องต่อสู้ดิ้นรนนะในท่ามกลางของกลุ่มปาเลสไตน์อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นความเป็นผู้มี วิริยะขยันหมั่นเพียรนะ ในอิทธิบาทสี่นะความรักในงานนั้นความ ขยันหมั่นเพียรความมีจิตใจจดจ่อแน่วแน่นะหรือแม้แต่ในเรื่องของบารมี10ทัศไม่ว่าจะเป็นขันติบารมีอธิษฐานบารมีนะศีลบารมีทานบารมี นะที่ เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ได้ สั่งสมบุญบารมีแบบ ดังกล่าวนี้ทั้งศีลบารมีทานบารมีอธิษฐานบารมีเนกขัมมะบารมีขันติบารมีนะ ต่างๆนะ ก็ได้มาอุบัตินะอุบัติเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคของ พวกเราซึ่งคำสอนที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้นะก็ นำมาใช้ในชีวิตจริงได้นะเพราะว่าหลวงพี่เองก็นึกถึงเพื่อนนะที่เป็นทนายความใหญ่ระดับประเทศนะแต่ว่าตอนนี้เพื่อนก็นอนอยู่ ICU นะซึ่งแบบว่า ก็ ป่วยหนักนะ ถ้าถอดปลั๊กก็อาจจะต้องเสียชีวิตชีวิตมันไม่แน่นอนเลยทั้งที่เพื่อนนั้นสมัยก่อนก็ สง่างามรูปหล่อนะว่าความเก่งนะมีชื่อเสียงแต่ว่าอยู่ๆปุ๊บนะเกิดเหตุอะไรไม่คาดฝันนะ ต้องนอนแบบไม่มีโอกาสที่จะฟื้น กลับมาได้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงๆนะที่ คนเราไม่มีใครที่จะคาดคิดเหมือนอย่างที่กวีบอกว่า ไม่มีใครถือร่ม ไว้ตลอดหรอกที่จะกันฝนเพราะเราไม่รู้ฝนจะตกเมื่อไหร่แต่ว่ามันก็คงไม่มีใครนะที่แบบว่าจะถือร่ม ไว้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าฝนไม่ตก นะ คนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะ สติดีเปล่าถ้าเกิดว่าแดดมันไม่ร้อนฝนก็ไม่ตกแล้วยังกางร่มเพราะฉะนั้นก็เหมือนกัน บางทีจู่ๆฝนมันก็ตกลงมาหรือชีวิตคนเราอยู่ๆมันก็ มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรขึ้นมาได้เพราะนั้นถ้าหากว่า เราได้เข้าใจในกฎไตรลักษณ์คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะความไม่เที่ยงนะความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะถ้าหากว่าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นได้นะมันก็ ทุกข์น้อยนะ เพราะนั้นบางทีหลวงพี่ก็มักจะแบบ คุยกับเพื่อนที่มีลูกว่า อย่าไปเข้มงวดอะไรกับลูกมากเกินไปนะเพราะว่า เด็กยุคใหม่ด้วยเนี่ยถ้าหากว่าเราเข้มงวดกับเขามากเกินไปเนี่ยบางทีเขาเกิดความอึดอัดเพราะว่าเขาไม่เหมือนคนรุ่นเรา คนรุ่นหลวงพี่เนี่ย แค่พ่อแม่ เอะปากคำเดียวทำอะไรอยู่แอะอย่างเงี้ยคำเดียวก็หยุดละหยุดอุ้ย อะไรเนี่ยแบบเอาละแม่พ่อแบบ เราคงทำอะไรไม่ถูกใจแล้วแต่เด็กสมัยนี้ไหลแอะแอะจนเหนื่อยเขาก็ไม่สนใจ เพราะนั้นมันไม่เหมือนกันมันคนละยุคเพราะนั้นก็แบบไม่อยากให้แบบต้องไปกดดันลูกมากเพราะว่า เด็กสมัยนี้แบบ มัน สภาวะแวดล้อมมันไม่เหมือนกันตั้งแต่เกิดแล้วและเกิดแล้วเนี่ยภาวะของ คนเป็นพ่อเป็นแม่คนสมัยนี้มันต้องทำงานนะมันต้องทำงานหาเลี้ยงชีพเพราะฉะนั้น เวลาจะมาให้นมลูกอะไรมันก็ยาก ลูกก็ต้องกินนมวัวนะกินนมวัวนมผงอะไรพวกนี้เพราะนั้นบางทีการถ่ายทอดทางจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์มันก็อาจจะมีความบกพร่องไปเพราะนั้นจิตใจเด็กในยุคปัจจุบันก็อาจจะมีความแข็งกระด้างบ้างนะแข็งกระด้างบ้างแล้วอีกอย่างมันก็มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะเข้ามานะ ทั้งวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีนะวิถีชีวิตอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปกว่า สมัยที่หลวงพี่เป็นเด็กมันต่างกันแบบราวฟ้ากับดินนะเด็กสมัยนี้ก็จะมีความฉลาด เพราะว่าเขาสามารถจะค้นคว้าหาทุกอย่างได้ใน Google นะ แต่ว่าบางครั้งความฉลาดของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาเกิดความทะนงตนหรือเกิดความประมาท นะบางทีแบบคิดว่าตัวเองหาทรัพย์มาง่ายนะก็ บางทีไปหลงกับเรื่องการพนันนะหลงกับการพนัน เพราะว่ามันก็จะมีเว็บไซต์มากมายที่แบบว่าจะล่อใจเด็กนะให้เงินเด็กก่อน500นะมาสมัครสมาชิกให้เงินก่อน500แล้วก็ให้เข้ามาเล่นสล็อตเล่นอะไรก็แล้วแต่ นะแล้วมันก็เล่นกับพวก มันเป็นโปรแกรมอะแรกๆก็ให้เด็กได้ก่อนอันนี้ความเป็นเด็กมันไม่รู้นะไม่รู้มันก็ แรกๆก็ได้ก็ย่ามใจพอตอนหลังเริ่มเสียแล้วมันก็เหมือนพวกเราแหละได้แล้วเสียแล้วก็ต้องเอาคืนก็ ลงหนักหนักหนักบางทีก็ไปขโมยเงินพ่อแม่บ้างอะไรบ้างหลอกพ่อแม่เอาเงินมาลงทะเบียน อะไรต่างๆเหล่านี้มันต้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้สิ่งล่อตาล่อใจอะไรอยู่เนี้ยมันเยอะกว่าสมัยพวกรุ่นหลวงพี่เมื่อ 40-50 ปีก่อนมันไม่เหมือนมันคนละยุคกัน นะเพราะฉะนั้นเวลาการเวลามันก็แตกต่างนะความ เปลี่ยนแปลงอะไรมันก็แตกต่างกันไปนะแต่สิ่งที่เป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โลกธรรม8มีสุขก็มีทุกข์มีสรรเสริญก็มีนินทามีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศอันนี้มันก็ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นในสัมมาทิฏฐินะในมรรคข้อที่1นะก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้มีความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตถ้าเราเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตว่าชีวิตนั้นมันมีได้ทั้งความ ผิดหวังสมหวังมีได้ทั้งสุขและทุกข์คะเข้ากันไป นะแล้วในสุดท้ายเราก็ต้องตายจากกันทุกกันเพราะนั้นท่านพุทธะถึงได้กล่าวตรัสสอนไว้ว่าให้มองว่าทุกคนเป็น เพื่อนมนุษย์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายนะที่เราไม่ควรจะไปโกรธเขา นะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ตายจากกันแล้วอยู่กันก็ไม่เกิน100 ปีนะให้เรามองหาแต่ส่วนดีๆที่บอกว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์แก่โลกบ้างคงน่ายังน่าดู สิ่งที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยจะหาเดียว คนมีดีแต่ส่วนเดียวเนี่ยอย่ามัวเที่ยวหาเลยสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง อันเนี้ยจริงเลยจริงว่าเราต้องพยายาม มองหาสิ่งที่ดีของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะอย่า พยายามจ้องจับผิดพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้นะว่าอย่าเพ่งโทษนะอย่าเพ่งโทษคนอื่นนะ ให้เราเป็นคนที่มีเมตตาอย่าเพ่งโทษนะให้เพ่งโทษตัวเรานะ ดูกายวาจาใจของเราว่ามีความสำรวมดีไหมเพราะว่าการสำรวมในกายวาจาใจนั้นเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีงามแม้แต่ บุคลิกความสำรวมของพระอัสสชิยังทำให้ พระสารีบุตรซึ่งในขณะนั้นก็คืออุปติสสะปริพาชก เห็น อาการอันสันรวมของพระอัสสชิเนี่ยก็เกิดความศรัทธานะถึงได้ไป ถามพระอัสสชิว่าใครเป็นศาสดาของท่านศาสดาของท่าน สอนว่าอย่างไรนะพระอัสสชิก็ ตอบว่าศาสดาเราคือพระโคตมะพุทธเจ้าแห่งสักยะวงศ์ นะสิ่งที่ท่านสอนคือสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดาหรือว่าสิ่งเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระองค์ก็ทรงตรัสถึงเหตุและความดับ นะ แห่งเหตุนั้นเหล่านี้เป็นต้นนะในเรื่องของ สิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาเนี่ยก็ยังทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย ได้บรรลุโสดาบันเลยเมื่อครั้งที่พระองค์ได้ทรง แสดงปฐมเทศนาหรือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพราะนั้น ในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนว่าเรานั้นเนี่ยอย่าได้ยึดมั่นถือมั่น อย่าได้ยึดมั่นถือมั่น ทุกสิ่งมันเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน นับแต่นี้ไปอีกล้านสองล้านปีสถานที่แห่งนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป หรือแม้แต่เมื่อล้านสองสามล้านปีหรือ10 ล้านปี20 ล้านปีก่อนที่นี่คงอาจจะไม่ใช่เป็นทะเลแบบนี้ นะ อาจจะเป็นเพียงแค่มหาสมุทรธรรมดานะเปลือกโลกยังไม่ได้ดันตัวขึ้นมาแต่เมื่อเปลือกโลกดันตัวขึ้นมาก็เป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่แก่เรามนุษยชาตินะชาวภาคใต้ในประเทศไทยที่ได้เห็นความนิ่งสงบงามของ หินผาของเกาะแก่งซึ่ง คำสอนพระเจ้าก็ทรงตรัสไว้นะว่า ขุนเขาไม่สะเทือนด้วย แรงลมฉันใดเนี่ยบัณฑิตก็พึงไม่หวั่นไหวด้วยคำนินทาฉันนั้นเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นวันนี้ได้เห็นถึงธรรมชาติที่อ่าวพังงาแห่งนี้ นะที่เสม็ดนางชีเนี่ยนะ ทำให้เป็นธรรมะสอนเราได้อย่างมากในเรื่องของสัมมาทิฏฐิว่า ทุกสิ่งนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรที่เหมือนกันแม้แต่ขุนเขาทั้งหลายก็ไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ลูกเดียวเกาะแก่งทั้งหลายก็ไม่เหมือนกันแม้แต่ลูกเดียวแม้แต่ต้นไม้ที่ขึ้นในแต่ละเกาะ เล็กเกาะใหญ่ก็ยังไม่เท่ากันเลยนะ มีเพียงสายน้ำเท่านั้นที่เราได้มองเห็นอยู่มีความราบเรียบเป็นผืนเดียวกันก็ประดุจกับ กรรมของเรานั่นเองกัมมะสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน นะบุคคลทำกรรมอันใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นทำดีก็ย่อมได้รับผลดีทำไม่ดีก็ย่อมได้รับผลไม่ดีเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีนะที่หลวงพี่ได้มีโอกาสมาพบ วิวทิวทัศน์ที่นี่ที่มีความสงบนิ่งนะ นะความสงบนิ่งซึ่งก่อให้เกิดความสวยงามซึ่งจิตใจก็เหมือนกันถ้าจิตใจมีความสงบนิ่งมีความเป็นสมาธิ ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้หายใจเข้ายาวรู้หายใจออกยาวรู้ หายใจเข้าสั้นรู้หายใจออกสั้นรู้ในสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็เป็นอะไรที่ วิเศษนะเพราะนั้นที่นี้เป็นที่ที่ น่าจะสวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยเท่าที่หลวงพี่ได้เคย ธุดงค์หรือว่าเดินทางไปในแต่ละที่แต่ละทางนะเพราะนั้นก็เป็นความ งดงามเป็นความโชคดีแล้วก็ มันเป็นความสงบด้วยนะอยู่ที่ความสงบนิ่งทุกสิ่งอย่างไม่มี นะแม้แต่ช่วงนี้ ลมก็ไม่ไหวติงนะเป็นความนิ่งเงียบนะของธรรมชาติ นะที่ทะเลพังงาจังหวัดพังงาแห่งนี้นะซึ่ง นะก็เป็นทะเลฝั่งอันดามันนะมีความลึกมากน้ำทะเลจึงมีความสวยนะสวยกว่าทะเลฝั่งอ่าวไทยเหล่านี้เป็นต้น นะก็เป็นความเบิกบานที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ชาวต่างชาติก็มาเยอะ นะณที่นี้เป็นที่มีมนต์ขลัง ให้มีพลังชีวิตอย่างมากเหลือ มี เกาะแก่งสายน้ำงามจุนเจือทั้งเมฆ และท้องฟ้าดูงดงาม สายน้ำนั้นสงบนิ่งเป็นยิ่งนัก ได้ประจักษ์เห็นเงาชัดแจ้งได้ เปรียบประดุจ จิตใจ ของคนไทย สงบนิ่งนั้นไซย่อมดีงามมี พลังชีวิตที่งามงด ย่อมหมดจดในทุกสิ่งที่กล่าวขานเข้าใจในหลักธรรมทุกประการว่าทุกสิ่งเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาว่าทุกสิ่งนั้นเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ ไม่ใช่ตัวใช่ตนแต่เป็นหนักหนาอย่ายึดมั่นถือมั่น อนันตรา ให้มีความเบิกบานในจิตใจเข้าใจในหัวใจคำสอนองค์พุทธะว่าไม่ทำชั่วพึงจะทำดีนั่นรักษาจิตให้เบิกบานสำราญพันย่อม นิรันดร์ในชีวิต จิตสุขเอ่ย ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟัง หลักธรรมเล็กๆน้อยๆในวันนี้ที่ทะเลพังงาแห่งนี้ ได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรให้โยมพี่โยมน้องทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ทุกท่านได้มีชีวิตที่สวยงามเบิกบานประดุจทะเล แห่งนี้ที่มีความงดงามเป็นที่สุด ในภาคใต้ก็ว่าได้ และขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อได้มารับในบุญกุศลนี้ เจริญพ ร